หย่ากันแล้ว แต่ยกสมบัติให้อดีตสามีตั้งตัว หลังจากสร้างความรู้สึกช็อกใจแก่แฟนๆ ด้วยการออกมาเปิดใจว่าได้ตัดสินใจหย่าขาดจากสามี อู๋ กฤต โพธิปิติเป็นเวลาปีกว่าแบบเงียบๆ โดยสาเหตุที่ไม่ออกมาเปิดเผยเพราะไม่อยากให้กระทบกระเทือนความรู้สึกของลูกชายทั้งสองคน จนตอนนี้ลูกสามารถทำใจยอมรับเรื่องหย่าได้แล้ว โดยท็อป ดารณีนุช โพธิปิติได้ตัดสินใจชี้แจงสาเหตุของการหย่าร้างกลางรายการ มาร่วมเผยถึงเรื่องดังกล่าว เขาเผยว่าเป็นปัญหาสะสม โทษตัวเองบกพร่อง บอกไม่อยากเกลียดกันไปมากกว่านี้ จึงตัดสินใจหย่า ด้านลูกทั้งสองคนเคารพในการตัดสินใจของตน เรื่องบางเรื่องมันก็เหมือนมีคำถามว่า ทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้หลายๆเรื่องนะคะ ก็เหมือนกับทำให้เราหมดใจลงไปเรื่อยๆ พอมันมีช่องว่างไม่เข้าใจกัน ก็ไม่อยากจะเห็นหน้ากัน ไม่อยากจะคุยกัน มันก็หมดใจ หมดรัก มันเหมือนหมดอายุนะคะ อาจจะเรียกว่าหมดศรัทธาในกันและกันก็ได้ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะทำยังไง เราไม่ได้ตัดสินใจสายฟ้าแลบปุ๊บปั๊บนะคะ แต่เมื่อมันต่อไม่ติดแล้ว เราค่อยมาหันดูว่าลูกเราเป็นยังไง คนรอบๆเป็นยังไง และค่อยเริ่มพูดกับเขา ทั้งกับตัวสามีเองก็ปรับความเข้าใจกันมันก็ไม่รอด และในเมื่อมันไม่รอด และลูกเราโตรับได้แล้ว ส่วนเรื่องทรัพย์สินไม่มีเลย ตรงนี้เขาก็น่ารักนะคะ เขารู้ว่าเราทำอะไรมา และอะไรเป็นของเขา อะไรที่ไม่ใช่ของเขา เขาไม่ได้บอกว่าสินสมรสทุกอย่างต้องแบ่งครึ่งนะ พอบ้านที่อยู่ก็เป็นบ้านเรา จริงๆตามกฎหมายมันแบ่งครึ่งก็ได้ แต่เขาก็น่ารัก มือที่สามยังไงมันก็เข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว ปัญหามันจะต้องเกิดจากคนสองคนก่อน และจริงๆเราเลิกกันไปปีกว่าแล้ว แต่หลังจากนั้นเขาจะมีกันไหมหรืออะไรยังไงเราก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิด วันที่เขาเดินจากไปก็ไม่เคว้งค่ะ เพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นที่พึ่งของเรา ก็เลยไม่ได้รู้สึกเคว้งอะไร อาจจะแค่รู้สึกแปลกๆว่าคนเคยเห็นเดินกันอยู่ แต่ไม่เดินเท่านั้นเอง แต่ข้าวของอะไรของเขาก็ยังอยู่บางส่วน แต่ตอนนี้มันเป็นความเห็นอกเห็นใจกันมากกว่า เป็นห่วงมากกว่า ห่วงว่าเขาจะรอดไม่รอด แต่ไม่ใช่รักแบบว่าปล่อยแล้ว ไม่มีเลยค่ะ โอกาสคืนดีคงไม่หรอกค่ะ เราก็บอกเขาตรงๆว่าเราเดินหน้าเลยนะ เจอใครก็อะไรไป ฉันจะเจอหรือไม่เจอมันก็เป็นเรื่องต่อไป แต่ฉันน่ะชัดเจนแล้วว่าฉันอยู่แบบนี้นะ